เนื้อหาเพียบข้อมูลดีสาระแน่นที่ Collector Coin Channel
สวัสดีครับพบกับผมสมโภชและทีมงาน Collector Coin เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับเราจะมาพูดถึงเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีกันนะครับ เริ่มจากรายละเอียดเหรียญด้านหน้ากันเลยนะครับกลางเหรียญมีพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาฉลองพระองค์เต็มยศทรงสายสะพายและสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ที่พระอังสาเบื้องซ้ายประดับเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่แปดและเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้าภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเบื้องล่างมีช่อดอกลำดวนด้านหลังกลางเหรียญมีอักษรพระนามพิไทยย่อสวด้านขวาของอักษรพระนามพิไทยย่อมีเลขบอกราคาว่า สิบ ด้านซ้ายของอักษรพระนามพิไทยย่อมีข้อความว่าบาทภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าหนึ่งร้อยปีวันคล้ายวันพระราชสมภพเบื้องล่างมีข้อความว่า ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าสี่สาม ประเทศไทยลักษณะโดยรวมของเหรียญนี้เป็นเนื้อโลหะสองสีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม วงขอบเหรียญเป็นลายสลับเรียบ ประกาศใช้เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในราคา สิบ บาท ผลิตจำนวน ห้า ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญนี้
หากผู้ชมท่านใดต้องการติชมหรือมีข้อเสนอแนะ รบกวนฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง แล้วกลับมาพบกันใหม่กับผมสมโภชและทีมงาน Collector Coin Channel สวัสดีครับ